สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่กรุณาแวะเข้ามารับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ทุกสิ่งทุกอย่างล้วน มีคุณค่าสำหรับผมมากมายนะฮะเนื่องจากว่าผมสามารถนำมาวิเคราะห์ สิ่งต่างๆได้ในการที่ทำช่อง YouTube ทาง ช่องนี้นะฮะเพราะทางคอนเซปต์ของผมเนี่ยผมก็จะคิดทำแต่เรื่องเกี่ยวกับพวกจิตวิญญาณนะฮะจิตวิญญาณนี่ไม่ใช่ว่าไปล่าท้าผีนะครับผมไม่ได้ทำแบบนั้นแนวนั้นเพียงแต่เกี่ยวกับการฝึกสมาธินะฮะสมาธิจิตนะการฝึกจิตเพื่อยกระดับจิตวิญญาณของเราอย่างน้อยที่สุดนะฮะจิตของเรามีคุณภาพ นะฮะคุณภาพด้านจิตใจมีสมาธิก็เป็นสัมมาสมาธิมีจิตที่ คิดดีนะฮะเพราะว่าเรื่องของความคิดเนี่ยสำคัญมากหากเราสามารถ control ความคิดได้นะครับเราก็สามารถที่จะ control คำพูด การแสดงออกในพฤติกรรมต่างๆได้ซึ่งล้วนมีประโยชน์ต่อตัวของเราเองแล้วก็ต่อสังคมรอบข้างเรานะถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นผู้วิเศษ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่สร้างปัญหาความวุ่นวายเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างเราหรือในสังคม นะผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆนี้ ต้องมีประโยชน์อย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยนะก็สลับกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อเรื่องเล่าต่างๆประสบการณ์ตรงนะฮะส่วนมากผมก็จะเอาประสบการณ์ตรงมา ส่วนไอ้ที่รับฟังมาต่างๆเนี่ยถ้าเล่าไปมันก็มันไม่เหมือนกับความจริงที่เราสัมผัสมาแล้วมาถ่ายทอดแชร์สู่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะฮะ คลิปที่แล้วผมก็เล่าถึงไอ้เรื่องของเกี่ยวกับ กับการการฝึกจิตก่อนนอนนะฮะฝึกจิตก่อนนอนการแผ่ส่วนกุศล ให้กับเหล่าสรรพวิญญาณ ทั้งหมดทั้งปวง ก็ทำจนเคยชินนะฮะพอทำเคยชินแล้วจิตเราเนี่ยพอถึงเวลาปั๊บมันเหมือนก็ตั้งนาฬิกาไว้ พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยมันก็อยากจะทำ นะฮะมันเป็นพฤติกรรมติดนะฮะมันเสพติดแต่เป็นการเสพติดในสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนว่าดีปราชญ์ของโลกท่านว่าดีนะฮะเราก็เลยทำ ทำแล้วมีความสุขแล้วก็แผ่พลังงานความสุขนี้ไปยัง รอบตัวเรา นะฮะก็เทคแท็กติกต่างๆเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ผมฝึกที่ผมปฏิบัติมาก็มาแชร์กันให้ท่านได้รับฟังรับชมเพื่อจะเกิดแนวความคิดหรือนำไปประยุกต์ปรับ ในการใช้กับตัวของเราเองเพราะแต่ละคนจริตย่อมแตกต่างกันจริตของคนบนโลกเรามีทั้งหมดหกจริตด้วยกันตามที่พระพุทธองค์นั้นทรงแบ่งไว้นะฮะไอ้หกจริตเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีอย่างละจริต บางคนมีจริต แต่ละอย่างสัดส่วนของจริตแต่ละอย่างไม่เท่ากันนะฮะอะไรมากอะไรน้อย และการที่จะทำให้ทุกคน บรรลุไปตามเป้าหมายในสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนมานั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ได้เพียงแค่แนะนำและการแนะนำนั้นผมก็นำสิ่งที่ผมฝึกที่ผมปฏิบัติมาเนี่ยมันเป็นแทคติกเล็กๆน้อยๆนำมาสอดแทรกบอก ผมไม่ได้นำธรรมะมาเล่านะฮะผมไม่ได้ยกสิ่งที่สำเร็จรูปแล้วมาเล่าซึ่งตรงนั้นมันไม่ใช่คอนเซ็ปต์ของผมคอนเซ็ปต์ของผมคือการปรุงใจนะฮะปรุงใจโดยมีคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็น บรรทัดฐาน เป็นสูตรหลัก นะฮะก็ กลับมาเข้าเรื่องของเราวันนี้ผมก็จะเล่าเรื่องนี้อีกครับก็เกี่ยวกับจิตวิญญาณอีกเหมือนกัน เรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยเล่ากันไปไม่มีวันจบครับหากินกันจนตายนะฮะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เราจะพบ จะเจอจะสัมผัสมาแบบไหนอย่างไร ผมสัมผัสมาเยอะแยะมากมายนะก็จะเล่าได้ทีละอย่างสองอย่างแค่นั้นเองเอาที่มาชัดเจนที่ยังไม่หลงลืม นะมาเล่าสู่กันฟัง ก็ ครั้งนี้ผมก็จะย้อนเล่านะฮะ ย้อนเล่าไปถึงอดีตในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กตัวเล็กๆนะแต่ยังจำความได้ซึ่งคุณแม่ผมก็เป็นคนร่างเล็กอยู่แล้วนะท่านจูงผมเนี่ยผมก็อยู่ตัวไม่ถึงเอวนะฮะความสูงของหัวผมเนี่ยไม่ถึงเอวแม่ผมเลย ก็ครั้งหนึ่งนะฮะคุณพ่อรับราชการตำรวจก็จะพักบ้านตำรวจแต่แถวไหนผมไม่ทราบนะจำไม่ได้จะเป็นดินแดงหรือจะเป็นแถวไหนก็ลาดพร้าวหรือยังไงผมจำไม่ได้แล้ว ก็เป็นบ้านพักไม้ ผมจำได้ว่ามีอยู่คืนหนึ่งน่าจะเป็นช่วงหัวค่ำ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะคุณแม่เขาก็จูงผมขึ้นไปบนบ้านบ้านไม้ชั้นสองซึ่งไฟเนี่ย ผมจำได้ไฟที่เปิดบนบ้านเนี่ยไฟฟ้ามันก็จะเป็นหลอดหลอดกระปุกมั้งฮะหลอดเล็กๆไฟมันจะออกสีส้มนะฮะเป็นหลอดหลอดไส้ทางสเตนเป็นหลอดรุ่นเก่าเลย ซึ่งพศตอนนั้นผม น่าจะประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบสองอะไรเหล่านี้ผมจำ แต่จำไม่ได้แล้วล่ะเอาแค่ว่าจำความได้ ก็ในบ้านนั้นก็ไม่มีใครมีแม่ผมจูงผมพี่น้องก็ไม่รู้อยู่ไหนหมด จูงผมอยู่บนบ้าน ในขณะที่คุณแม่จูงผมอยู่เนี่ย ผมก็เหลือบไปเห็นนะฮะในห้องบ้านไม้ชั้นสองผมลืมตาอยู่นะครับเดินตามแม่ที่จูงลืมตาอยู่ก็เห็นเป็นผู้หญิงนะฮะเป็นผู้หญิงนุ่งกระโจมอก แล้วก็ผมยาวนะฮะผมยาวแล้วเลือดโซมตัวเลยนะฮะเลือดสีแดงโซมตัวเลยซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้กลัวแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นผีเป็นใครเป็นอะไรผมก็ไม่คิดแต่ผมสงสัยทำไมแม่ไม่ทักไม่คุยกับคนนี้ นะฮะตอนในในความรู้สึกตอนเป็นเด็กตอนนั้นว่าทำไมแม่ไม่เห็นพูดถึงไม่เห็นคุยกับคนนี้เลย ผมก็เอื้อมนะฮะเอื้อมเท้านะไปเตะ ไปเตะเขานะฮะคือไม่ได้เกเรอะไรนะฮะด้วยความเป็นลูกผู้ชายมันมีแววมาตั้งแต่เด็กไปเตะแต่เตะไม่โดนนะฮะแล้วผมก็เดินตามแม่ผมจูงลงบันไดลงมาชั้นล่าง พอโตขึ้นมาพอทราบความผมก็นึกย้อนว่าเอถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็คงไม่ใช่คนในบ้านไม่ใช่ใครเพราะว่าลักษณะอย่างนั้นเป็นลักษณะของภูตผีปีศาจนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมยังไม่ได้เริ่มการฝึกสมาธิ ภาวนาอะไรทั้งนั้น คือตอนนั้นยังเล็กมากนะครับแต่มันภาพในความทรงจำของเด็กตอนนั้นน่ะมันก็ยังฝังอยู่ในใจมาแม่นมาก หลังจากที่ลงมาชั้นล่าง พอลงมาชั้นล่าง ผมก็มองไปที่หน้าหน้าหน้าบ้านนะฮะรั้วหน้าบ้านก็เห็น ก็เห็นเป็นเงาดำเดินเดินอยู่บนถนนที่ผ่านหน้าบ้าน แต่ตอนนั้นน่าจะเป็นบ้านเดี่ยวนะฮะบ้านไม้บ้านเดี่ยวเห็นเดินอยู่หน้าบ้าน ไฟก็สลัวมืดๆซึ่งผมก็ลืมตามองแต่ผมก็ไม่พูดนะผมก็ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ตัวสูงมากเดิน เป็นแถวหน้าบ้านเลยเดินกันเงียบกริบเลยผมก็ไม่สนใจนั่นคือครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อตอนเป็นเด็กที่ผมสามารถมองเห็นในสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่เคยพูดถึงผู้ใหญ่ไม่เคยชี้ให้ผมดูไม่เคยกล่าวถึงอะไรซึ่งผมก็อาจจะเห็นอยู่คนเดียว มาเข้าใจมาทราบตอนโตว่าสิ่งสิ่งนั้นก็คือดวงจิตวิญญาณที่เขายัง ไม่ได้รับ ผลบุญแห่งการเสวยสุขต่างๆน่าจะอยู่ในระหว่างนะฮะก็คงอยู่ในระหว่างยังไม่ได้รับผลบุญใดๆซึ่งวิญญาณต่างๆเหล่านี้ บางทีเขา ตายก่อนอายุไข เขาตายก่อนอายุไข ก็สมมุติอายุไขแปดสิบแต่เขาตายตอนสี่สิบ ก็เหลือเวลาอีกสี่สิบปีที่ต้องเป็นสัมภเวสีวนเวียนอยู่บนโลกบุญที่อุทิศให้นะฮะที่เราอุทิศให้ต่างๆหรือใครอุทิศให้ก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะได้รับความสุขของเขาแต่ยังไม่สามารถเข้าสู่เขตของบุญได้ ต้องรอเวลาอีกสี่สิบปีพอถึงเวลาสี่สิบปีบุญนั้นก็จะเกิดผลทันทีนี่คือคำบอกเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะในช่วงระหว่างเนี่ยมันก็ยังไม่ได้รับเสวยผลบุญต่างๆ ก็เพียงแต่ว่าทำให้ร่างกาย กายดวงจิตวิญญาณนั้นมีความอิ่มเอิบขึ้นมีความสดชื่นขึ้น อันนี้ถามว่ารู้ได้ยังไงนะฮะก็ดวงจิตวิญญาณผีนั้นนะที่มาสื่อสารบอกหลวงพ่อฤาษีลิงดำผีเขาบอกกับหลวงพ่อแบบนั้นนะฮะหลวงพ่อก็มาเล่าให้ลูกหลานฟังลูกศิษย์ฟังว่าผีบอกมาอย่างนี้ผีต้องการยังไงอะไร นะครับก็คือหากตายก่อนอายุขัยก็ต้องวนเวียนอยู่บนโลกนะ เพราะนั้นสิ่งที่เราเห็นอยู่บนโลกนะดวงจิตวิญญาณที่เราสัมผัสที่เราพบที่เราเจอแบบไหนรูปแบบไหนก็แล้วแต่ มันมีอยู่หลายประเภทด้วยกันประเภทแรกเลยนะฮะวิญญาณประเภทแรกคือประเภทที่อยู่ในระหว่างอย่างที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นี้ยังเป็นสัมภเวสีวนเวียนอยู่บนโลกยังไม่ถึงอายุไข ยังไม่ถึงเวลาเพราะพวกนี้เขามีกรรมของเขาอยู่กรรมจากอุปฆาต กรรมจากอุปฆาตที่ต้องรอเวลา ประเภทที่สองคือประเภทที่ เสวย อำนาจแห่งกรรมแล้วก็คือพ้นจากนรก มาเป็นเปรต คือพ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรต จากเปรตก็มาเป็นอสุรกาย จากอสุรกายจึงมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นวิญญาณที่เราเห็นเนี่ยก็คือวิญญาณ พวกเปรตเนี่ยคือพ้นจากนรกมาแล้วอสุรกายก็พ้นจากเปรตมาแล้วมันไล่ตามลำดับนะฮะแต่มันมีอีกอีกแบบหนึ่งคือดวงวิญญาณนะฮะที่ว่ามีกรรมหนักมากเลยประเภทนี้คือบายพาสเลยไม่ผ่านสำนักพญายมนะฮะประเภทนี้นี่คือตกนรกทันทีเลยไม่ผ่านการสอบสวน ไปเกิดเป็นเปรตทันทีเลยจุติเลยนะฮะเคลื่อนเคลื่อนไปเป็นเปรตทันทีเคลื่อนไป นรกทันที เคลื่อนไปเป็นอสุรกายทันทีดวงจิตเหล่านี้คือดวงจิตที่มีบาปหนักมาก นะฮะวันวันหนึ่งไม่เคยคิดสิ่งที่ดีไม่เคยทำความดีคิดแต่จะให้ร้ายสังคมคิดแต่จะทำร้ายสังคมคิดในสิ่งที่ไม่ดีตลอดเวลาแม้แต่คิดทำร้ายสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่ผิดศีลผิดธรรมทำร้ายนะฮะอะไรต่างๆที่เป็นสิ่งไม่ดีที่โลกเขาบอกไม่ดี เพราะว่าโลกที่เขาจะบอกไม่ดีได้ก็เนื่องจากคำสอนของพระพุทธเจ้านะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าพระพุทธองค์ท่านทรงเป็นสัพพัญญูสามารถรู้ทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทรงไม่รู้เพราะพระองค์ทรงตรัสรู้นะฮะเราก็ต้องทำดีตามท่านวันนี้เราก็คุยกันแค่นี้มาไวนะฮะพยายามมาแล้วคุยรวบรัดให้ไวไม่ทราบจะรีบไปไหน นะฮะก็ท่านอยากฟังเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาผมก็จะจะทยอยเล่ามาเรื่อยๆ นะฮะเพราะว่าเรื่องของการฝึกจิตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับดวงจิตวิญญาณทั้งนั้นแหละเพราะร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้ก็คือมาจากดวงจิตของเราจิตวิญญาณจิตดวงเดียวที่เข้ามาอาศัยในร่างกายเหมือนกับบ้านเช่านะฮะเอกจรังจิตตังจิตดวงเดียวท่องเที่ยว ไปตามภพภูมิต่างๆและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาฝากกดไลค์ subscribe นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ